ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบกนห้า Channel นะครับ ตอนนี้เราก็ได้หยอด เนี่ยครับ จะมืดนิดหนึ่งนะเพื่อนๆครับ อาหารปลาครับ แล้วก็จะให้อาหารปลานะครับเพื่อนๆ ก็อยู่นี่ครับ แต่ตรงนี้ไม่เห็นมีเขาเรียกอะไรอ่ะปลาสวายไม่เห็นมีเลยนะ เนี่ยครับ ก็จะมีแต่ปลาขาวนะสวายไม่รู้ไปไหนหมดนะครับ เยอะมากครับ เยอะมากๆเลย นะครับ ปลาก็น่าจะอดอาหารนะครับช่วงนี้เพราะว่า นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมานะครับ ตัวใหญ่ๆมากเลยเหลืองอ่อยเลยครับ ครับ ไหว้พระเสร็จก็มาให้อาหารปลานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เยอะมากๆเลยครับ สิบบาทก็ได้หนึ่งกระป๋องนะกระป๋องน้อยครับ อันนี้เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับจะไหลเชื่อมต่อกับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่จะไหลมาจากโน้นนะครับ แม่น้ำนี้ก็เชื่อมต่อกันสอง สองสองเส้นนะครับ สองสายน้ำนะครับเจ้าพระยากับ ป่าสักนะครับ น้ำนี้มีการไหลอยู่ตลอดนะครับสังเกตตัวปลานะครับเขาก็จะ ใช้หางนะครับ ว่ายทวนน้ำเอาไว้นะครับไม่งั้นก็จะลอยไปตามน้ำนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ตัวบักเอกบักเอกเลยครับ ฝั่งโน้นก็จะมีบ้านโบราณอยู่นะครับ นี่ก็มีเรือวิ่งอยู่นะครับเพื่อนๆเรือน่าจะเป็นเรือ เจ้าหน้าที่หรือเปล่า นะครับ ใช่นะครับเป็นเรือเจ้าหน้าที่นะครับ ตรวจลำน้ำนะครับ วิ่งตรวจการนะครับตามลำน้ำครับตำรวจ เจ้าท่านะครับไม่ใช่ตำรวจเจ้าท่านะครับ นี่ครับ เจ้าท่านะครับก็จะวิ่งตรวจการอยู่นะครับ ให้มาจอดตรงนี้มีอะไรเนาะ ก็ฝั่งโน้นก็จะเป็น สะพานนะครับมีสะพานเดินนะ เลาะ ชายฝั่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านทรงไทย นะทรงบ้านทรงนี้งามมากเลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับเพื่อนๆ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่า เป็นโควิดนะครับเนาะเพื่อนๆ ก็จะ ดูเงียบเหงานะครับ ช่วงนี้ ร้านค้าต่างๆก็ดูจะเงียบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดให้อาหารปลานะครับเพื่อนๆ จุดให้อาหารปลาก็มีหลายที่นะครับเพื่อนๆ ก็ เมื่อกี้ก็อีกจุดหนึ่งครับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็มีปลานะครับ ก็มีตลอดแนวนะครับเนาะ ก็ฝั่งโน้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ